ไม่อยากถอดเลยอ่ะ
ไหนวันนี้ถอนอีกแล้วเหรอ ซีกที่เท่าไหร่น่ะ ไหนมาดูซีกไหนยก
สองซีกนี้
ซีกนี้ งัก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 กับซีกนี้ งัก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 โอเคแต่ซีกนี้มีฟันแทรกแล้ว เอาซีกไหนก่อน ซีกนี้นะ
ไม่รู้ฟ้าเรื่อง
โอเคมา
เรียกเป็น
เตรียมผ้าก๊อซก่อน เผื่อออกไปแล้วหนูจะได้กัดเข้าไปกัด จับไว้ เอาวันนี้เอาสองซีกหรือหนึ่งซีก
ขายยัง แล้วแต่ป้า
สองเลยนะ
ทีละซี่ก่อนก็ได้
ระวังมันกระเด็นใส่จานส้มนะ
ทำปลอมก่อนเฮ้ยปลอมไม่ปลอม
ให้ม้าทำน้ำมาเสียว
ไม่เสียว
ป๊าป๊าทำ
เอามาแล้ว
เดี๋ยวเพิ่ง
เงยขึ้นไป
ให้ มาทำนะ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยแค่คล้องเฉยๆคล้องฟันเฉยๆเดี๋ยวดึงเดี๋ยวให้สัญญาณเร็ว
เพิ่งอย่าเพิ่ง
อะไรอีกเนี่ย ลีลาทุกครั้งเลยเร็ว
มาถูกแล้ว
เร็วมา
กลัวมันโดนซี่ที่มันขึ้นมาแล้ว
ไม่โดน เดี๋ยวให้มาตรวจสอบ ซีกนี้ใช่ไหม
จริงนะ
ซีกนี้ ทำไมมัน สอดคล้องไม่เข้า มันคล้องไม่ถึงคอฟัน ต้องคล้องให้ถึงคอฟัน มันถึงจะดึงได้
เดี๋ยวขึ้น
ยิงไงอย่างเงี้ย นี่ อย่างเงี้ยอาจจะได้ อ่ะพร้อมยัง
ตื่นเต้นตื่นเต้นสบายมีซี่ที่หกแล้วมึง
พร้อมยัง
ดึงแบบไหน
<laughs> นะ เร็ว มายัง <laughs> โอ้เนี่ยทำใจนานเงี้ย งี้ป้าไปอาบน้ำก่อนดีกว่า ไม่รู้สึกเลยเอาแบบรวดเร็ว แล้วถ้าออกมาปุ๊บหนูต้องรีบเอาผ้าก๊อซเข้าไปกัดไว้นะ อย่าเพิ่งเอาออกมาดูนะ แหย่เข้ารูแล้วกัด
พร้อมยังคะ สบาย
<laughs> โอ้โห นี่พร้อมจนเดี๋ยวมันก็หลุดออกมาใหม่เอายัง <laughs> อะไร ใครจะเจ็บปะล่ะ
เจ็บ
เจ็บ เจ็บมากไหม10ระดับ10ระดับให้เจ็บเบอร์อะไรเบอร์2
เบอร์ห้า
5เอง เอาไงหรือจะไปหาหมอ หมอจะได้ฉีดยาชา แล้วหมอเขาใช้ครีมดึงกุ๊ก
อืม แต่หมอเขาไม่ให้ลีลาอย่างนี้นะ
หมอก็ยิงฟันนะเจ็บนิดนึงนะเจ็บนิดนึงนะ เอาเร็ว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 เดี๋ยวมันหลุดแล้วเนี่ยหลุดแล้วขี้เกียจผูกใหม่แล้วนะ
แค่เจ็บตรงนั้น
เร็ว
หลุดแล้วอ่ะ
ยัง
ยังผูกคอฟันซะดีเลย
อย่าเพิ่งดึงนะ อย่าเพิ่งดึงนะอย่าเพิ่งดึง
เออ โหนี่มันจะหลุดจากคอฟันแล้วเนี่ย ยัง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  เอายังจะได้ม้วนจะได้ม้วนดึง เร็วมันพร้อมแล้วเนี่ย เอายังเนี่ยดูดิโอ้โหมาซูมมาดูสิ ดู ยิงหน่อย นี่ดู คอฟันแล้ว เร็วเอาไง เร็วป้าแค่
ดึง
ดึงทีนึงก่อน
ลองทีหนึ่งก่อน
พอแล้วถ้า ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ยังอย่าเพิ่งม้วนอย่าเพิ่งม้วนฟ้าอย่าเพิ่ง
ม้วนหางสิลูกเงี้ย
เอาไงเนี่ย ดึงซีกหนึ่งแล้วหนูกัดไว้แล้วปาไปอาบน้ำ แล้วค่อยมาดึงอีกซีกหนึ่ง
อีกสิใครรอห้องนี้
ได้แล้วแต่หนูเลย คนละวันก็ได้
วันนี้เอาให้จบซีนี้ก่อน
แล้วเอาไง
ทำใจไม่ได้
ทำใจดีทำใจมาแล้วทั้งวันแล้ว แล้วไม่งั้นมันสกปรกมันฟันมันเหม็นมันไม่ได้แปรง ฮึบหน่อยฮึบหน่อย ใจสู้หน่อยดิใจสู้หรือเปล่า
ต้องทำไง
ถาม 30 นาทีแล้วเนี่ย
นี่ไง นี่ไงใครอย่างเงี้ยอ่าอ่าอ่า
เนี่ยทางเงี้ย แล้วเดี๋ยวป้าก็
ทำไง
ไม่กล้าซูม
เออ
ไม่กล้าซูมฟ้าเลย
เออแค่นั้นแหละป้าก็ดึง
อืมยื่นฟันออกมาแค่นี้เอง พอฟันออกมาเสร็จแล้วนะหนูก็เอาผ้าก๊อซ
นี่สั้นไปด้วยซ้ำเลยก็ยาวๆหน่อย
ฮะ
พร้อมมา
มันมีซิกนี้ด้วยเหรอ ว่าเอาซิกนี้ด้วยนะ
สิ่งนี้ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวหนูว่าดันมันเข้าไป เกี่ยวสองซีกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวหลุดสองซีกนะให้ป้าดูเร็วลูก
ทำใหม่ได้ไหมเนี่ย
เออเออ
ไม่มันไม่เกี่ยวมันของคนละอัน
อืม
เออเออเออจนน้ำลายเหนียวแล้ว
ยิงฟันเลย
ทำอะไร
นี่
จะดึงเลยเหรอ
อืม
ไม่ใช่จะเอาให้มันถึงคอฟัน
อยู่ในคอฟัน
เอาเร็วเอายัง
อ่ะพร้อมโอเค
จะได้ม้วน เนี่ย
อ่ะเอามือออก
ม้วน นี่มันเชือกมันสั้นไปเปลี่ยนเชือกดีกว่า
อืม
โอ้โหทำไงก็ได้ โอ้โหหลุดจะรวดเร็วเลย
น้าผูกได้ปะ
มันก็เหมือนกันแหละ
ป้าผูกไม่เก่ง
เดี๋ยวคืนนี้ให้นอนกอด
ลองดูว่าป้าผูกเก่งวะ
ยอดมาสอนป้าไปแล้ว
ระวังโดนซี่ใหญ่นะเดี๋ยวมันพูดเดี๋ยว
ก็ถ้าหนูยิ่งแบบ ลีลามันอาจจะโดนซีกใหญ่
ดึงหนึ่งออกมาสองเลยดีไหม อ่า
เนี่ยมันต้องเข้าเฉียงเพราะว่ามันไปซีกใหญ่มันขวางอยู่ ไม่รู้ถึงคอฟันยัง ถ้าไม่ถึงมันจะดึงไม่หลุด
อย่า
ใหญ่ครึ่งอีกละ โอ้ จะได้ยังเนี่ย
อย่าขึ้น
ว่าทำแบบไหน
ถาม30ทีแล้วเนี่ยทำแบบไหน
<laughs> ป้าทำแบบไหน
ลองทำให้ดูก่อน
โอเค 3 2 1
ยิ่งดึงแรงมันยิ่งไม่เจ็บวะ
ใช่
อ่า
ยิ่งกระตุกแรงยิ่งไม่เจ็บ ต้องกระตุกแรงหน่อยแต่ถ้าค่อยๆ อย่างเงี้ยมัน ฟันมันจะลากไปด้วย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันหลุด
หลุดยัง
ถ้าหลุดอีกทีไม่ทำแล้วนะ
ใกล้ละ
ทำปีหน้าเลยไม่ก็ไปหาหมอเลย จะได้ไม่ต้อง จะได้รู้ว่าหมอเขา ไม่ให้
อย่าเพิ่งถอน
หมอเขาไม่ให้ลีลานะ หมอเขาไม่ให้ลีลานะถ้าเวลาไปหาหมอ
เอามือออกพร้อมมา
เร็ว สักทีก่อนดิ
หรือจะให้ม้าดึงไหม
ไม่ได้สักหนึ่งทีเลย
ม้าดึงฟันบนขึ้นข้างบนเลย
มาดึงขึ้นอย่างเงี้ย เงือก ฟันใหญ่อาจจะหลุดไปด้วย
ไม่ต้องดึงเถอะ
เร็วมาลองหนึ่งทีก่อน
ถ้าไม่หลุดก็ค่อยไปทำใจ
ถ้าไม่หลุด ก็ป้าไปอาบน้ำแล้วหนูก็ทำใจไป นะ
อาบน้ำแล้วหนูให้หนูทำใจแล้วค่อยมาดึงเหรอ
เออ อ้าวหรือจะไม่ดึงเลยเอาไงไม่บังคับ ไม่ดึงก็ต้องไปหาหมอ
ตื่น เต้นอ่ะ
Mission complete ไหมครับวันนี้
เข้มแข็งหน่อยค่ะ ได้ไหม
แต่หนู กลัวมันเจ็บอ่ะ
ลองสักทีก่อนดิ
มันเจ็บนิดๆลูก
แล้วถ้าเจ็บก็ค่อยบอกว่าเออมันเจ็บไม่เอาละป้าก็ไม่ทำ แต่ถ้าบอกว่าเฮ้ยยังไหวเอาอีกซี่ป้าก็ทำต่อเลย
น้ำลายไหล
เอาเลย นี่เหงื่อแตกเลยเนี่ย เร็วเอาไง สู้เขาลูกสู้เขา ป้าเป็นกำลังใจให้ ป้าเป็นกำลังใจให้สู้ๆหรือจะหาหมอ
เจ็บมาก
หาหมอสักครั้งไหมจะได้รู้ว่าหาหมอเจ็บกว่าหรือว่าป้าดึงเจ็บกว่า เอาไหม เอาเร็วดิสักครั้งหนึ่งดึงสักครั้งหนึ่งไม่ต้องกลัวเจ็บหรอกเราดึงมาต้อง7-8ซี่แล้วมันไม่รู้หรอกป้าก็อยากให้มันไม่เจ็บไงมันแล้วแต่ว่ารากมัน อยู่แค่ไหน
พอไหม
เอาไงสักครั้งหนึ่ง
อืม
ถ้าเจ็บก็ไม่ต้องไปหาหมอเลย ไม่หนูจะได้รู้ไงว่าหาหมอเจ็บหรือไม่เจ็บหาหมออาจจะไม่เจ็บก็ได้นะ มันเจ็บแค่ตอนฉีดยาชา ฉีด2ซี่แล้วก็ดึงเกิกเกิกจบ
คิดว่า
โผล่มาอีกทีก็รอละ เอาไง
ดึงก็ดึง
มา
ดึงแบบนั้นนะ แค่นั้น
หลุดแล้วเนี่ย มันหลุดแล้วมันจะดึงยาก ไม่รู้ถึงคอฟันหรือเปล่าไม่มั่นใจเลยเนี่ย
อืมนะ
ว่าหนูจับจับจับจนมันเลื่อนมาเร็ว สักครั้งหนึ่งยังไม่ได้ดึงสักครั้งเลยเนี่ย ผ่านไป10 นาทียังไม่ได้ดึงสักครั้งเลย เร็วครั้งหนึ่ง ลองดู ฮึบหน่อย
ดึงแบบนี้หรือดึงขึ้น
ดึงลงสิ ดึงครึ่งก็ เลยกระฉูดเลย มาเร็ว มันต้องไม่งั้นจับใหม่มันก็ต้องเลื่อนจับใหม่ทุกทีอ่ะได้มันเลื่อน ได้มันเลื่อนก็ต้องจับใหม่ทั้งวันอ่ะ น้ำเปล่าไปอาบน้ำนะ เอาไง
อย่าทำเจ็บนะ
เออ มันโยกเยอะแล้วนะป้าว่าไม่เจ็บหรอก เชื่อเดี๋ยวเชื่อเดี๋ยวเชื่อเชื่อ ไม่ต้องกลัวกลัวทำไม ไม่งั้นกลัวไปหาหมอเอาว่า หาหมอจะได้รู้ว่าเจ็บหรือไม่เจ็บ ไหนมองไม่เห็นเลย อ่ะ เอายัง เนี่ยดึงไว้
อย่า เอ้ย
ยัง
เจ็บ
มันเจ็บเหรอ
มันถึงคอฟันแล้วไงลูก
ไหนอะ
เจ็บวะ
ยิ้มกัน อ่ะเราจะให้เอายัง หนึ่ง เอายัง ปึ๊บยัง
เอ้ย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 
ไม่จะได้ดึงแล้วหนึ่ง เอายัง นี้ทางนี้ หลุดแล้วอ่ะเนี่ยแค่นี้เอง เนี่ย สิ่งนี้ไม่น่าจะเจ็บนะ อ่ะกัดไว้กัดไว้กัดไว้ลูก กัดไว้กัดไว้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่น่าเจ็บไม่น่าเจ็บเจ็บไหม เจ็บเหรอจริงเหรอ เอาจริงๆเจ็บไหม เจ็บไหมเอาจริงไหม ไม่เจ็บใช่ไหมเอาจริง เจ็บนิดนึง10 คะแนนให้กี่คะแนน 8เลยเหรอ โห
อันนั้นเจ็บเยอะแล้วลูก
ครั้งนี้ได้8เลยเหรอ ดูดิมันไม่มีเสียงอะไรเลยนะมันฟึดออกมาเนี่ยนิดเดียวเอง มันแทบไม่มีรากติดเลยดูดิ เนี่ยรากมันไม่มี ปกติ ตรงเนี้ยมันจะทิ่มแบบ ทิ่มเหงือกหนูอะมันจะทำให้หนูเจ็บ แต่จริงๆอะมัน อันไหนซิกอันไหนข้างหน้าไหนข้างหลัง
ข้างหน้าตรง
เนี่ยอันนี้อยู่หน้า เนี่ยมันยึดอย่างเงี้ยตะเกีย ไม่เจ็บ เนี่ยไม่มีเลือดเลยเห็นไหม เห็นปะ งั้นป้าไปอาบน้ำก่อน แล้วอีกซีกหนึ่งค่อยให้หนูตัดสินใจดีไหม
ไม่เอา
ไม่เอาแล้ว
ค่อยพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เลยเหรอพรุ่งนี้ไปหาหมอโอเคไหม
ไม่เอา
ไม่หาหมอ สัมภาษณ์สิตอนนี้เป็นไงมั่งถอนฟันไหนยิงฟันที่ถอนสิ ไหนยังไม่เห็น อ๋อเนี่ยมีฟันขึ้นมาแทรกแล้วเห็นป่ะ อ้าด้วยอ้าด้วย อ้าแล้วเอาเหงือกอ่ะ เห็นป่ะฟันมันขึ้นมาแล้วเนี่ย เหลืออีกซีกหนึ่งคืนนี้โอเค
ใช้ชีวิตลำบาก
ใช้ชีวิตลำบากไง ฮะ
เคี้ยวยาก
เคี้ยวยาก
กินข้าวยาก
แป๊บเดียว
แปรงฟันยาก
ช่วงเวลาเดียวเองแป๊บเดียว
นะ
เดี๋ยวมันก็หายค่ะ อดทนได้ไหม ทนหน่อยได้ไหม ไหนยิ้มแบบเห็นฟัน คืนนี้เจอกันอีกหนึ่งซีกโอเค โอเค โอเค เอาไงแล้วแต่หนู
ก็ได้
โอเคเก่งมาก เก่งเก่งสุดๆ
ไม่เอา ก็ได้
แล้วแต่นะ
ก็ได้
แล้วแต่นะ
ก็ได้